ผู้ชมคะเราพาไปดูบรรยากาศแห่งความเศร้าสลดแล้วก็การไว้อาลัยนะคะพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าเริงแล้วก็พลทหารภานุพัฒน์สองท่านนี้เป็นสองวีรบุรุษจากเนินสามห้าศูนย์ค่ะก็มีชาวบ้านนะคะไปร่วมแสดงความอาลัยรวมไปถึงก็ความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆค่ะทางด้านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาย้ำนะคะว่ารัฐบาลจะดูแลแล้วก็เยียวยาครอบครัวของฮีโร่เหล่านี้อย่างถึงที่สุดเลยค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะจ่าสิบเอกสำเริงคังประโคนหรือว่าจ่าเริงวีรบุรุษเนินสามห้าศูนย์กองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่ยี่สิบสามโดยมีการจัดพิธีกันที่วัดห้วยปอตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะมีพี่น้องบุรีรัมย์มาจากอำเภอต่างๆก็มาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพกันจนแน่นวัดเลยนะคะแล้วก็มีสหายร่วมรบชุดพิชิตเนินสามห้าศูนย์มาส่งจ่าเริงเป็นครั้งสุดท้ายกว่าสิบนายเสร็จสิ้นพิธีท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวค่ะแล้วก็ย้ำว่ารัฐบาลพร้อมดูแลเยียวยาครอบครัวของผู้กล้าผู้เสียสละอย่างดีที่สุดในทุกมิติ นายกบอกว่าขอชื่นชมในความกล้าหาญของทหารไทยที่ยอมสละชีพเพื่อแลกกับอธิปไตยของประเทศให้คงอยู่ไปถึงลูกถึงหลานแน่นอนว่าทุกๆการเสียสละของพวกท่านจะไม่สูญเปล่ารัฐบาลพร้อมช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทางด้านของจ่าสิบเอกเกียรติศักดิ์หอมจันทร์เพื่อนร่วมรบเล่าว่าจ่าเริงเป็นนักรบที่มีความมุ่งมั่นค่ะตั้งใจแล้วก็ศรัทธาแน่วแน่ต้องการเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาให้ได้ชอบพูดเล่นกับเพื่อนร่วมทีมนะบอกว่าเมนไม่รอดแน่ไอ้เมนแกไม่รอดแน่แบบนี้นะคะเวลาออกสนามจ่าเริงก็จะพกธงชาติติดตัวเสมอค่ะตอนออกรบเนี่ยก็เอาธงชาติคลุมไหล่เลยนะเขาบอกว่าเหมือนซูเปอร์แมนเลยเสียใจค่ะเสียดายทหารดีๆเพื่อนที่ดีคนนี้ไม่น่าจากไปแบบนี้น่าจะอยู่ด้วยกันจนจบภารกิจพิชิตเนินสามห้าศูนย์อย่างที่ตั้งใจ ทางด้านครอบครัวค่ะคุณชงโคคลังประโคนพี่สาวนะคะบอกว่ากองทัพบกจะบรรจุให้รับราชการทหารต่อจากจ่าเริงแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเธอจะดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุดไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วให้น้องชายหลับสบายค่ะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารภานุพัฒน์เสาสาหรือว่าน้องวุ้นนะคะวีรบุรุษเนินสามห้าศูนย์ที่วัดกลางอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนายกก็กล่าวชื่นชมทั้งความกล้าหาญและความเสียสละรวมถึงได้ขอบคุณครอบครัวของพลทหารภานุพัฒน์ที่มอบชีวิตลูกให้กับแผ่นดินบรรยากาศพิธีเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะมีพี่น้องในพื้นที่ชาวอำเภอขุขันธ์และอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเดินทางกันมาร่วมส่งน้องวุ้นเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมากค่ะหลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจคุณพิศินีเสาสาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นแม่ของน้องวุ้นนะคะคุณแม่ก็ยอมรับว่ายังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องสูญเสียลูกชายที่อยู่ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีอนาคตยังไกลส่วนน้องสาวและน้องชายวัย สิบห้า ปีและ สิบสอง ปีทั้งคู่ก็ร้องไห้ตลอดเวลา โดยมีคุณพิทักษ์ประสานรถนะคะอายุ สี่สิบแปด ปีพ่อของน้องวุ้นซึ่งเลิกรากับคุณแม่ไปก็ได้กลับมาส่งลูกชายด้วยน้องเป็นวีรบุรุษเนินสามห้าศูนย์นะคะทุกคนก็ส่งเป็นครั้งสุดท้ายด้วยกันล่าสุดเพจกองทัพภาคที่สองนะคะมีการเปิดคลิปภารกิจสุดท้ายของทั้งจ่าเริงและพลทหารภานุพัฒน์นะคะภารกิจในการพิชิตเนินสามห้าศูนย์ที่พวกเขาเองทั้งสองท่านต้องสละชีพไปไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ตั้งโลกตั้งโลก เห็นไหมเห็นร่องไหม ตามร่องนะอย่าออกซ้ายขวา
ตามร่องตามร่องตามร่อง
สองห่างสามเก้าห้าเก้า
ถึงมันจะยากแค่ไหน เราก็ต้องทำ เราต้องปักธงชาติ พื้นที่นี้คือมันเป็นความหวังของคนทั้งชาติ
สิ่งที่เขาพยายามจะทำมาตลอดก็คือการปักธงที่สามห้าศูนย์
แต่ปณิธานที่เราตั้งไว้ด้วยกันคือ เราต้องทำให้สำเร็จแล้วก็ปักธงเอาแผ่นดินเราคืนมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่เคยเสียดาย เนินนั้นต้องเป็นของไทยให้ได้ธงชาติไทยต้องขึ้นให้ได้
ก็อยากขอบคุณแกที่แกยื้อให้ผมออกมาได้ครับทั้งสองคนเลยครับยิงป้องกันให้ผม
เราใช้คนแรกไปสองคนกับการได้อธิปไตยที่เนินสามห้าศูนย์มา เพื่อนพี่น้องร่วมรบบริเวณแนว ทำสำเร็จ
มันยิ่งใหญ่มากครับ ที่ได้เนินสามห้าศูนย์มาก็เพราะทั้งสองคน
หลังจากเริงก็ก็บอกเหมือนกันนะว่าเออน้องพี่พากลับบ้านแล้วนะ สำเร็จสำเร็จแล้วที่ที่หมายสำเร็จแล้วเราปักผมเรามาปักธงพร้อมกัน
จุดสูงสุด มันก็จะเป็น ความทรงจำและไม่มีวันลืม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะในคลิปเราก็จะได้เห็นภารกิจสุดท้ายของทั้งสองท่านนะคะแล้วก็มีเพื่อนร่วมสมรภูมิเดือดเนินสามห้าศูนย์มาร่วมกันเปิดใจถึงความกล้าหาญของทั้งคู่ด้วยค่ะที่สละชีพเพื่อชาติจริงๆกับภารกิจยึดคืนเนินสามห้าศูนย์จนตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจในการปกป้องแผ่นดินปกป้องเพื่อนร่วมภารกิจจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตนะคะก็ทั้งสองท่านค่ะจะยังคงอยู่ในจิตใจและความทรงจำของเพื่อนร่วมรบและคนไทยตลอดไปนะคะรวมถึงทหารกล้าท่านอื่นๆที่ต้องสูญเสียจากภารกิจนี้ด้วยค่ะ